สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมช่อง Mr.okung นะครับวันนี้ตอนเช้านะครับทุกคนผม Mr.okung ก็จะนำน้ำมารดผักที่เพาะไว้นะครับทุกคนเป็นเมล็ดพืชผักสวนครัวนะครับที่เพาะเอาไว้ตอนนี้ก็ได้งอกขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีน้ำประปาใช้เลยนะครับทุกคนเราก็ขนน้ำจากที่บ้านมาเติมไว้ในโอ่งนะครับเพื่อใช้ทำการรดน้ำผักและก็รดต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับในยามที่ฝนเว้นระยะห่างฝนไม่ตกก็เราจะใช้น้ำในส่วนนี้นะครับ ใช้รดผักรดต้นไม้นะครับทุกคน นี่ครับเอาน้ำมาเติมใส่ ตุ่มน้ำไว้นะครับทุกคนนี่ครับ เต็มแล้ว เดี๋ยวก็จะไปรดน้ำผักกันนะครับ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้านะครับทุกคนเห็นไหมครับท้องฟ้าไม่มีแดดเลยครับ เวลาประมาณ8โมงเช้านะครับอากาศดีมาก เป็นช่วงที่มีเมฆหนานะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าปลูกอะไรไว้บ้างครับ นี่ครับเราก็มารดน้ำกันนะครับทุกคนครับอันนี้เป็น บวบนะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบวบเหมือนกันนะครับปลูกไว้2หลุมนะครับอันนี้เป็นฟักทองครับ ส่วนอันนี้เป็น มะระจีนครับทุกคนชอบทานมากๆเลยเอาไปยำเอาไปทำกับข้าวอร่อยมากครับมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ อันนี้เราก็ปลูกทานเองนะครับเป็น พืชผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษ 100% นะครับดีต่อสุขภาพครับทุกคน เราก็จะช่วยลดรายจ่ายเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะเป็นช่วงไวรัสโควิด-19 ด้วยนะครับเศรษฐกิจก็ไม่ดีเราก็ต้องอันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ลดรายจ่าย เวลาไปซื้อผักที่ตลาดนัดผักก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับทุกคน อันนี้เราก็ปลูกไว้ทานเองทั้งประหยัดทั้งดีต่อสุขภาพนะครับ นี่ครับช่วงนี้ฝนทิ้งระยะห่างนะครับดินก็จะแห้งนิดนึงแล้วก็นำน้ำมารดนะครับทุกคนครับ อันนี้ก็เป็นเมล็ด พันธุ์แตงกวานะครับทุกคน อันนู้นก็เป็นฟักทองเช่นกันครับ ฟักทองก็เอาไว้แกงได้นะครับเอาไว้ต้มทานกับน้ำพริกก็ได้นะครับ ทำขนมก็ได้ครับบวชฟักทองก็ได้นะครับทุกคน ซื้อเขาก็แพงนะครับ ทานผักปลอดสารพิษกันนะครับดีต่อสุขภาพ ไม่มีสารเคมีตกค้างในร่างกายนะครับ นี่ครับ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้านะครับอันนู้นก็จะเป็น พื้นที่นานะครับข้าวก็ได้ขึ้น มาบ้างแล้วนะครับสวยงามมากเลยครับบรรยากาศยามเช้า ข้าวกำลังขึ้นเลยนะครับ ทุกคนเขียวขจีเขียวอ่อนสวยมากเลยครับ บรรยากาศดีมากๆ ท้องฟ้าตอนนี้มีเมฆครับ ไม่มีแดดเลยครับ ทุกคน ลมพัดเย็นสบายมาก อันนี้เป็นกอไผ่ที่เคยลงคลิปก่อนๆไว้นะครับ ได้ตัดจนโล่งประมาณนี้แล้วนะครับ ทุกคนครับ โอเคครับ เดี๋ยวกับผมช่อง Mr.okung ก็จะมาถ่ายอัปเดตให้เรื่อยๆเลยนะครับ กว่าผักสวนครัวของเราจะโตเนี่ยก็ต้องรดน้ำกันทุกวันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำค้างไม้นะครับ ทุกคนให้พืชผักที่ปลูกไว้เนี่ยได้เลื้อยขึ้นไปนะครับ เช่นบวบ เช่นมะระจีน เช่นแตงกวานะครับ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ทุกคนจนกว่าจะสามารถเก็บผลผลิตได้นะครับ ต่อไปก็จะซื้อเมล็ดผักมาปลูกเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผมช่อง Mr.okung ด้วยนะครับ วัยรุ่นฝันอยากมีบ้านสวนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย